พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono29 News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono29 News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono29 News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจง่าย Mono29 News อัปเดตข่าวสารทุกวันอย่างสร้างสรรค์ มีสาระเข้าใจง่าย พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจและให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้จากคนข่าวตลอดวันเพื่อให้ทันทุกเหตุการณ์สำคัญ Mono29 News สร้างสรรค์มีสาระเข้าใจ
สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน พืชสวนดีชัวร์ต้องปุ๋ยตรากระต่าย ชัวร์เดเดสนับสนุนโดยถกแขนเสื้อเพื่อเราทุกคน ซิสเทม มาอัลตราแคร์แอนด์โปรเทคเสริมเกราะป้องกันฟันผุขั้นสุดฟลูออไรด์ 1,500 ppm
คณะกรรมการจเรตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาวินัยร้ายแรงอดีตผู้กำกับโจ้และพวกเพิ่มวันนี้ นักวิชาการชี้ขยายเพดานหนี้สาธารณะไม่น่ากลัวเท่ากับไม่มีแผนการใช้เงิน พี่น้องสองป.พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเตรียมลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมคอการเมืองมองเป็นการวัดพลังหรือไม่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษ กลมกล่อมนะครับวันนี้พบกัน 15:17 น.โดยประมาณครับเช่นเคยช่วงบ่ายๆแบบนี้ที่หน้าจอ MONO29 ครับหลากหลายประเด็นข่าวที่น่าสนใจตลอดทั้งวัน วันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหว เรื่องหนึ่งที่เราต้องจับตาคือสถานการณ์น้ำท่วมครับยังคงต้องติดตามต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนแล้วก็หยุดเว้นไปไม่กี่ชั่วโมงช่วงกลางวันวันนี้ก็ตกหนักอีกแล้วโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลนะครับยังมีหลายจุดครับในพื้นที่ต่างจังหวัดที่เราจะต้องจับตาแล้วก็ติดตามเฝ้าดูสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันนอกเหนือไปจากสถานการณ์น้ำที่หลายคนจับตาโดยเฉพาะคอการเมืองคือการลงพื้นที่ของพี่น้องสองปอครับพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์นะครับที่จะลงพื้นที่วันเดียวกันในวันพรุ่งนี้ครับแต่ว่าไปคนละจุด ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยววันนี้จะติดตามเรื่องของการขยายเพดานหนี้สาธารณะไปเป็น 70% กับการตั้งคำถามว่าเราจะมีปัญหาเรื่องของหนี้เพิ่มเติมหลังจากนี้หรือไม่และที่สำคัญในมุมมองของนักวิชาการมองการขยายเพดานหนี้ในครั้งนี้อย่างไรเดี๋ยวติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันนะครับแต่เริ่มต้นวันนี้จะไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของอดีตผู้กำกับโจ้ครับเพราะว่าวันนี้ทางจเรตำรวจเนี่ยนะครับก็ได้มีการประชุมสรุปกันเพื่อที่จะดำเนินการแจ้งความเอาผิดวินัยร้ายแรงเพิ่มเติมนะครับวันนี้เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาวินัยร้ายแรงกับอดีตผู้กำกับโจ้และพวกในเรือนจำเพิ่มเติมโดยจะให้สิทธิ์ในการโต้แย้งไม่เกิน15วันครับ พลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์รองจเรตำรวจนะครับท่านเป็นหัวหน้าคณะกรรมการตรวจสอบวินัยร้ายแรงเตรียมประชุมสรุปแจ้งความเอาผิดวินัยร้ายแรงต่อพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าอดีตผู้กำกับโจ้และพวกรวม7นายครับ กรณีคดีการทรมานผู้ต้องหาในคดียาเสพติดจนเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยการประชุมในวันนี้ครับจะสรุป เกี่ยวกับหลักฐานต่างๆก็จะสรุปจะหารือแล้วก็พิจารณา หลักฐานทุกอย่างครับที่สามารถรวบรวมมาได้ทั้งหมดตั้งแต่ที่เริ่มมีการจับกลุ่ม แล้วนำไปสู่การสอบสวนขยายผลจนกระทั่งมีคลิปปรากฏการเสียชีวิตออกมา รวมไปถึงการสอบปากคำชุดจับกลุ่มทั้งหมดและผลการชันสูตรจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ครับว่าเป็นไปตามข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไรหลังจากได้ข้อสรุปแล้วก็จะเดินทางไปแจ้งข้อกล่าวหากับ7ผู้ต้องหาที่เรือนจำคลองเปรมโดยคณะกรรมการจะใช้สิทธิ์ทั้งหมดในการชี้แจงโต้แย้งข้อกล่าวหาตามกระบวนการครับ
เพื่อในการที่จะแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ในการชี้แจง จากพยานหลักฐานข้อกล่าวหาตามข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับ ที่เราจะแจ้งเขานะครับ แล้วเขาจะได้ใช้สิทธิ์ในการชี้แจง ให้คณะกรรมการได้ทราบโดยตามกฎกตลนะครับ ภายใน 15 วัน ซึ่ง วันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ งวดเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ
จากนั้นข้อโต้แย้งจะถูกส่งกลับมาให้กับคณะกรรมการจเรตำรวจอีกครั้งนะครับเพื่อพิจารณารวมไปถึงดูเรื่องพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยครับซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน 60 วันส่งให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาโทษซึ่งก็มีทั้งให้ออกและไล่ออกจากราชการซึ่งความผิดของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับโดยแตกต่างกันตามพฤติกรรมและก็หลักฐานที่ปรากฏออกมาส่วนรายละเอียดในขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับแต่ย้ำว่าคณะกรรมการจะดำเนินคดีอย่างโปร่งใสและตรงไปตรงมาไม่มีการช่วยเหลือตำรวจด้วยกันอย่างแน่นอนเพื่อเรียกความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับ เราไปดูกันต่อเรื่องของการขยายเพดานหนี้สาธารณะล่าสุดครับมีการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือไฟเขียวนะครับเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะเป็น 70% แล้วก็เปิดช่องให้สามารถกู้เพิ่มได้อีก ขออภัยครับกู้เพิ่มได้อีก1ล้านล้านบาทนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวจากการประชุมครม.ทีนี้เนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจว่าผลการประชุมออกมาอย่างนี้หลังจากที่มีข้อเสนอมาโดย กระทรวงการคลังแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นคือหลังจากนี้เนี่ยขั้นตอนกระบวนการจะเป็นอย่างไรพอหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นส่งผลต่อเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนการกู้เงินเพิ่มในอนาคตถ้าหากว่ากู้มาเพิ่มแล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่วันนี้เรามีข้อมูลจากนักวิชาการ TDRI นะครับก็มองถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าการกู้หนี้หรือว่าการขยายเพดานไม่น่ากลัวครับไม่น่ากลัวเท่ากับการมีเงินแล้วกู้เงินมาแล้วแต่ไม่มีแผนการใช้เงินครับ ดร.นนฤทธิ์ พิศรยบุตรครับนักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ครับท่านมองกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยนะครับได้หารือกันพิจารณาขยายเพดานหนี้สาธารณะเป็น70%ตามข้อเสนอของกระทรวงการคลังโดยอาจารย์ระบุว่าการขยายเพดานหนี้จะทำให้ประเทศมีช่องว่างในการหายใจมากขึ้นและเป็นการสำรองการกู้ยืมไว้ในอนาคตครับ เมื่อมีเหตุฉุกเฉินหรือโควิด -19 ก็ตามแต่ขณะเดียวกันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยงเพราะเมื่อยิ่งมีหนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ไม่สามารถกู้ได้มากเท่าเดิมและสิ่งที่น่ากังวลอีกเรื่องคือแผนการใช้เงินและการชำระหนี้ที่มีประสิทธิภาพหากไม่มีแผนหนี้ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนใกล้ติดเพดานและจะทำให้ประเทศมีความเสี่ยงเมื่อเกิดวิกฤตซ้ำอีกอาจทำให้เศรษฐกิจไทยดิ่งโดยไม่มีเครื่องมือช่วยพยุง ทีนี้อาจารย์ยกตัวอย่างครับว่าถ้าหากมองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ อาจารย์ก็ระบุว่าบทเรียนของการกู้เงิน1ล้านล้านบาทในปี 2563 การวางกลยุทธ์ของภาครัฐยังไม่ถูกต้องเงินจำนวน1ล้านล้านบาทจากการกู้ยืมรัฐแบ่งออกเป็น3ก้อนหลัก และถ้าหากมองด้านสาธารณสุขว่าควรนำเงินไปซื้อวัคซีนในขณะนั้นนะครับ อย่างเช่นหากคำนวณราคากันมาวัคซีนไฟเซอร์ 2,000 บาทต่อคนตั้งเป้าฉีด100ล้านคนตามเป้าจะใช้เงินเพียง 200,000 ล้านบาทแต่สิ่งที่เกิดขึ้นรัฐกลับแบ่งส่วนของสาธารณสุขแค่ 4.5 หมื่นล้านบาทสะท้อนว่าหลักคิดในเรื่องของการจัดการของภาครัฐไม่มีประสิทธิภาพแก้ปัญหาไม่ตรงจุด โดยอาจารย์เสนอแนะครับว่าภาครัฐต้องมองภาพรวมให้ออกว่าปัญหาจริงๆนั้นคืออะไรโดยเฉพาะการจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพอย่างรวดเร็วเพื่อให้คนในประเทศเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่อย่างไรก็ตามครับอาจารย์มองว่าตอนนี้ภาครัฐมีเงินที่ยังคงค้างอยู่จากพรก.กู้เงิน 500,000 ล้านบาทในปี 64 ที่ยังใช้ไม่หมดประมาณ 400,000 ล้านบาทนะครับรวมไปถึงในปี 65 ภาครัฐยังมีงบประมาณสำหรับใช้ในการสู้วิกฤตอีก 80,000 ล้านบาทรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ 500,000 ล้านบาทโดยประมาณดังนั้นมองว่าภาครัฐยังมีเงินเหลือไม่จำเป็นต้องกู้ทันทีหลังจากที่เพิ่มเพดานหนี้ซึ่งภาครัฐอาจจะใช้เงินมากที่สุดไม่เกิน 100,000 ล้านบาทต่อเดือนซึ่งอาจจะสามารถอยู่ได้ประมาณ 5 เดือนและในช่วง 5 เดือนนี้ถ้าหากว่ามีการเปิดเมืองแล้วก็ต้องมาดูกันว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั้นจะเร็วแค่ไหนซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ไตรมาสซึ่งหากไทยเปิดเศรษฐกิจได้ประมาณเดือนธันวาคมของปีนี้ก็คาดว่าประมาณไตรมาสที่ 1 ถึงไตรมาสที่ 2 ของปีหน้าปี 65 เศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวกลับมาคาดว่าจะใช้เวลา 3-4 เดือนภาครัฐจึงจะเริ่มกู้เงินอีกครั้งและหากต้องการที่จะฟื้นฟูจริงๆตัวเลขการกู้ควรจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ล้านถึง 400,000 ล้านบาทเท่านั้น
ปี 65 เราก็คิดว่าภาครัฐคงจะต้องทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน ก็คือจะต้องมีการใช้มีรายจ่ายอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นไปตามกระบวนการงบประมาณปกตินะ และผมคิดว่าตรงนี้แหละที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เขาต้องขยาย เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มปริ่มๆแล้ว ผมเข้าใจว่าเราอยู่ในประมาณสัก 57-58% แล้ว แล้วปีหน้าก็คงจะกระโดดไป 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ที่เหลืออยู่จะอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราตีว่าเรามีสเปซอยู่เพิ่มขึ้น 10% นะครับ ก็จะมีเงินอยู่เท่ากับ 10% ของ GDP คือ 1.6 ล้านล้าน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าภาครัฐจะใช้หมดนะครับ ผมเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยมันคงจะเป็นลักษณะของการค่อยๆทยอยใช้ไปเรื่อยๆ
เรื่องนี้ก็ยังเป็นที่น่าจับตาหลังจากนี้ต่อเนื่องไปแต่ว่าอย่างที่รายงานคุณผู้ชมนะครับว่าเมื่อสักครู่มีแถลงผลการประชุมครม.ออกมาก็เป็นที่ชัดเจนว่ามีการอนุมัติไฟเขียวแล้วในการขยับเพดานตามที่กระทรวงการคลังเสนอมาเป็น 70% ของ GDP นะครับ มาปิดท้ายกันไปดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยคุณผู้ชมครับในหลายพื้นที่ในช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในทุกๆวันนะครับหลายพื้นที่สถานการณ์น้ำก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามกันว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจุดเนี่ยเป็นอย่างไรขณะเดียวกันคอการเมืองจับตามากเลยครับวันพรุ่งนี้กำหนดการลงพื้นที่ของ2ป.พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนะครับลงพื้นที่พร้อมกันวันเดียวกันแต่ไปคนละจุดคอการเมืองเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็มองกันว่าการลงพื้นที่ลักษณะแบบนี้เป็นการวัดพลังอะไรกันภายในพรรคพลังประชารัฐหรือว่าภายในฝากฝั่งรัฐบาลหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้ติดตามกันเพราะว่าล่าสุดวันนี้ทางโฆษกสำนักนายกเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะครับรายละเอียดการชี้แจงเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามไปดูสถานการณ์น้ำกันก่อนไปเริ่มต้นในพื้นที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับ ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่บางระกำพิษณุโลกนะครับ ในพื้นที่ระดับน้ำในแม่น้ำยมตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็เริ่มล้นตลิ่งครับหลังจากที่ปริมาณน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัยไหลบ่าท่วมทุ่งมาสมทบกับน้ำในแม่น้ำยมจนล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ตอนนี้พื้นที่ลุ่มที่อยู่ริมน้ำได้รับผลกระทบกันไปแล้วนะครับ ขณะที่ชาวบ้านที่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้ก็ประสบกับปัญหาเริ่มขาดแคลนน้ำดื่มกันแล้วครับไม่สามารถใช้ห้องสุขาได้ล่าสุดระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณ1เมตรแล้วก็ยังคงสูงขึ้นขยายเป็นวงกว้างต่อเนื่องจนถนนเข้าหมู่บ้านตอนนี้ถูกตัดขาด เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดนครราชสีมาช่วงอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอพิมายครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับบางส่วนก็ ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนสูงกว่า70เซนติเมตรปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันที่เขื่อนราศีสไลที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ต้องเพิ่มการระบายน้ำออกมาเพื่อให้สามารถบริหารจัดการน้ำในเขื่อนได้ อีกจุดหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมิน้ำจากอ่างเก็บน้ำบึงละหารไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรในอำเภอจตุรัสเสียหายกว่า 5,000 ไร่นะครับ นาข้าวบ้านไร่ลำชีที่อำเภอโนนสง่า ถูกน้ำท่วมเสียหายเป็นบริเวณกว้างเช่นเดียวกันตอนนี้น้ำไม่สามารถระบายลงสู่แม่น้ำชีได้เพราะว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำยังหนุนสูงอยู่นะครับ
ตอนนี้พื้นที่การเกษตรที่ได้สำรวจในเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณ 5,000 ไร่นะครับ ที่อยู่รอบๆบึงละหารในเขตตำบลละหารเป็นหลัก
ไปดูอีกโซนหนึ่งที่ภาคตะวันออกครับที่จังหวัดระยองนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลื่อนย้ายชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านฉางซึ่งเป็นผู้ป่วยออกจากพื้นที่ครับหลังจากที่ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาขณะที่ชาวบ้านที่ตำบลนาจอมเทียนที่จังหวัดชลบุรีก็ต้องช่วยกันวิทน้ำออกจากห้องพัก เนี่ยครับ เพราะว่าฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมสูงจากปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับอีกหลายจุดในพื้นที่จังหวัดชลบุรีก็น้ำท่วมสูง นอกจากสถานการณ์น้ำแล้วนะครับที่น่าจับตาอย่างที่รายงานคุณผู้ชมครับก็คือการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับ ในช่วงบ่ายพรุ่งนี้ทั้งสองก็มีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ไปติดตามสถานการณ์น้ำนะครับโดยพลเอกประยุทธ์จะลงพื้นที่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับไปติดตามการแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำแล้วก็ไปตรวจเยี่ยมโรงงานตามโครงการ Factory Sandbox ด้วยที่เพชรบุรีแม่น้ำเพชรบุรีนี่ก็มีปัญหาเรื่องของน้ำเยอะน้ำมากก็เป็นประจำทุกปีนะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่ท่านนายกจะลงพื้นที่ไปวันพรุ่งนี้ส่วนพลเอกประวิตรจะไปในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไปดูการบริหารจัดการน้ำหลากในพื้นที่ลุ่มต่ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างแล้วก็ไปรับฟังสถานการณ์น้ำในพื้นที่การลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้แต่ไปคนละจุดเนี่ยถูกคอการเมืองตั้งข้อสังเกตครับว่าเป็นการวัดพลังกันของสองปอหรือไม่นะครับขณะที่ภายในพรรคพลังประชารัฐเองก็มีการแจ้งให้สสที่ไม่มีภารกิจอะไรพิเศษเนี่ยนะครับลงพื้นที่ไปด้วยแน่นอนว่าสสเจ้าของพื้นที่อยุธยากับเพชรบุรีก็คงจะอยู่ต้อนรับประจำพื้นที่แต่ว่าสสที่ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่เนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตว่าจะเลือกจะตัดสินใจลงพื้นที่ไปที่จังหวัดใด ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายธนกรวังบุญคงชนะนะครับระบุว่าการลงพื้นที่ของทั้งสองท่านก็เป็นไปตามปกตินะครับแล้วก็ระบุว่าทั้งสองเนี่ยรักกันดีช่วยกันทำงานเพื่อดูแลทุกสุขของประชาชนทั้งประเทศไม่มีเรื่องของการวัดพลังกันภายในอย่างแน่นอนครับ พรุ่งนี้ก็เป็นที่น่าจับตานะครับจะได้ติดตามกันเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพิ่มเติมใน2พื้นที่ที่มีการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิตรนะครับที่เพชรบุรีแล้วก็อยุธยารวมไปถึงจะได้ติดตามสถานการณ์น้ำในภาพรวมด้วยเพราะว่าในช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกลงมาในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นครับเป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมนนทกิจกลมกล่อมพร้อมด้วยทีมข่าวและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ